กราบขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่สั่งจองกำไลนาคนิมิตเข้ามาบอกเลยว่า วันนี้นะคะ ได้ฤกษ์จัดส่งออเดอร์เยอะถล่มทลายมากยอดจองนับหมื่นวงทุกคนค่ะบอกเลยว่าโคตรปังนี่เลยออเดอร์ของเราวันนี้ก็คือถ้าไม่ขายดีนะคะ ถ้าไม่เฮงจริงไม่ปังจริงไม่จัดส่งเยอะลูกค้าไม่สั่งจองกันถล่มทลายขนาดนี้แน่นอนนะคะ ใครอยากได้รีบๆเข้ามาสั่งเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรนะคะ บูชาคู่กันได้แถมแหวนนี้เลยค่ะ แหวนคือสวยมากแถมไปแบบฟรีๆสุดคุ้มนะคะ ผมบอกเลยว่าแหวนนะคะพุทธคุณชี้นิ้วสั่งรวยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็ขายดีขายหมดเสริมชื่อเสียงบารมีเสริมการเงินการงานเข้าแบบปังๆเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามีนี่ค่ะทุกคนนาฬิกาพลิกชะตาบอกเลยว่าสวยปังนะคะพร้อมเสริมดวงทั้ง 12 ราศีนะคะ ออกแบบตามฮวงจุ้ยนะคะ บอกเลยได้ไปแล้ว เสริมบารมีเสริมชื่อเสียง เสริมการเงินการงานเสริมธุรกิจใหญ่ ๆ แบบสุดปังนะคะ การเงินนะคะไหลมาทุกทิศทุกทางดั่งสายน้ำนะคะ สีขาวเราตรงนี้ที่ใส่อยู่จะเป็นชื่อรุ่นของวารีนะคะ เสริมทรัพย์เสริมเงินมากนะคะ และนี่ค่ะทุกคนก็จะมีอีกสีคือสีนี้เลยนะคะ สีดำของเรานี่คือแบบสีดำคือสวยนะคะ เสริมบารมีเสริมชื่อเสียงสุดๆสีดำจะเสริมในเรื่องของความมั่นคงความมั่นคงแห่งชีวิตนะคะ การเงินการงานนะคะ เงินเข้างานเข้าคนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู เสริมเสน่ห์นะเมตตาแบบปังมากสีดำจะชื่อรุ่นปัตตภีนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก การออกแบบนะคะจะมีเพชรล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ ที่แบบว่าสะท้อนสิ่งไม่ดีแก้ชะตาเสริมดวงรวยนะคะ ใครที่แบบว่าทำอะไรก็ไม่ราบรื่นทำอะไรก็ติดขัดไม่รู้อะไรก็ไม่สำเร็จนะคะ อยากจะเปิดดวงเปิดชะตาพลิกชะตานะคะ ต้องบูชาเลยบอกเลยว่าใครที่บูชานาฬิกาไปนะคะ จะได้นี่เลยเป็นแผ่นคาถา แนะนำการบูชาไปให้แบบสุดปัง แล้วก็จะมีการทำนายดวงชะตาไปในตัวนะคะว่า
Smile upon her face, me know she pleased with the size. Come in around to make them gyal a roll out them eyes. Go down there, wine and go down there. Go